one ลุมพินี ป้อมเพชร PK แสนชัยนัดบู๊สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งศึก one ลุมพินี 68 จัดหนักจัดเต็มสมเป็นศึกนัดยิงๆประจำไตรมาสที่ 2 สำหรับศึก one ลุมพินี 68 ในวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนี้ โดยล่าสุดได้อัปดีกรีความเดือดเพิ่มอีกหนึ่งคู่ทำเอาคอมวยถึงกับตาลุกวาว เพราะเป็นการรีแมตช์ของคู่มวยสุดมันระดับ 5 ดาวที่ทุกคนยังติดตาตรึงใจระหว่าง ป้อมเพชร PK แสนชัย มวยอาวุธทอคมวัย 25 ปีจากบุรีรัมย์พบกับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง จอมล่าโบนัสวัย 27 ปีจากมหาสารคามในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ แคทแวต 132 ปอ ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ 22 ธันวาคม 2566 คู่สุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง vs ยอดกฤษดา สอสมหมาย สุริยันเล็ก vs ป้อมเพชร สำหรับภาคแรกของทั้งคู่เกิดขึ้นในศึก one ลุมพินี 54 เมื่อ 8 มีนาคมที่ผ่านมาโดยรูปเกมในวันนั้นออกมาสนุกสุดมันแลกอาวุธกันไม่มียั้งถึงขั้นผลัดกันร่วงลงไปให้กรรมการนับรวมกัน 5 ครั้งก่อนสุดท้ายจะเป็นฝ่ายป้อมเพชร PK แสนชัยที่ชิงเรียกนับได้มากกว่าเบียดเข้าวินไปด้วยคะแนนเอกฉันท์แบบสุดระทึกและด้วยความมันที่ทั้งคู่ช่วยกันรังสรรค์ขึ้นมาบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงจึงจัดหนักมอบโบนัสให้แพ็คคู่ทันที ป้อมเพชร vs ช่อฟ้า สำหรับป้อมเพชร PK แสนชัย ปัจจุบันลงแข่งขันในศึก one ลุมพินีมาแล้ว 5 ไฟท์ทำผลงานสวยหรูเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 ครั้งด้วยกันและถือเป็นอีกหนึ่งนักชกของรายการที่กวาดโบนัสเข้ากระเป๋าทะลุหลักล้าน ซึ่งไฟท์นี้ป้อมเพชร PK แสนชัยต้องการกอลับมาย้ำชัยเหนือคู่ปรับเก่าสุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง ให้ได้อีกครั้งเพื่อเดินหน้าไล่ตามความฝันสู่การพิชิตสัญญานักกีฬา ONE ต่อไป สุริยันเล็ก vs ฤทธิเดช ขณะที่สุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง ผลงานล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะไฟท์ที่ 5 จาก 7 ไฟท์ที่ขึ้นสังเวียนได้สำเร็จด้วยการเอาชนะคะแนนฤทธิเดชสอสมหมายไปได้แบบสุดมันในศึก one ลุมพินี 60 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาพร้อมพิชิตโบนัสเข้ากระเป๋าติดต่อกันเป็นไฟท์ที่ 7 ยืนหนึ่งเป็นนักชกที่พิชิตโบนัสได้มากครั้งที่สุดของรายการแต่เพียงผู้เดียว โดยไฟท์นี้ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง จะได้โอกาสกลับมาแก้มือ ป้อมเพชร PK แสนชัย อีกครั้งซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่านักสู้จอมล่าโบนัสรายนี้จะขนอาวุธมาจัดหนักจัดเต็มกว่าที่เคยเพื่อสสางทุกบัญชีแค้นจากภาคแรก งานนี้รับประกันความเดือดประหลอดแตกชนิดที่แฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วประเทศห้ามพลาดรับชมเด็ดขาด แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมศึก one ลุมพินี 68 ผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.รวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ onefc.com และ Instagram ONEChampth.